โอเคค่ะ พร้อมค่ะ 5 4 3 2 กลับมาใน EP 2 นะคะ เรายังอยู่ที่เขาใหญ่กันอยู่นะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยพาไปดูที่พักที่สวยงามมากๆนะคะ ห้องก็สวยงามฮารุฮารามากๆเลย เราเลยต้องแบ่งเป็น 2 EP นะคะ EP ที่แล้วก็แบบถ่ายรูปกันแบบจุใจเนี่ยทั้งไปว่ายน้ำเอ่ยไปดินเนอร์แบบวิวแบบสวยๆนะคะ ได้กินอาหารอร่อยอร่อยนะคะ EP นี้สนุกเปลี่ยนหลายชุดถ่ายหลายรูปเหมือนเดิมจ้ะ เบื้องหลังการถ่ายรูปนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดหนึ่งนะคะ แล้วคือใส่ไม่เป็น เหนื่อยไม่เหนื่อยจะลุค1ก็มา ลุค2ก็มี ลุค3ต่อไป ลุค4ไปอีกจ้า ยังไม่หมดยังพาไปเก็บสตรอเบอรี่ที่สวนฮอกไกโดนะคะ จะบอกว่าสตรอเบอรี่หวานมาก
ตอนแรกว่าจะมาเก็บแค่นิดเดียวแต่พอเราเห็นอุ๊ยอันนั้นก็แดงอันนั้นก็สวยยังไม่กลับสักทีเลย
สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้ 6:30 นะคะ ดูข้างนอกสิ สว่างหรือยังเอ่ย ข้างนอกสว่างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลย ตื่นไปถ่ายรูปนะคะ อาบน้ำแต่งตัวก่อนเด้อ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดออกกำลังกาย ไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่า ถ่ายรูปเหมือนออกกำลังกาย <laughs> มุมต่ำ เดี๋ยวเดินไปเอารองเท้าวิ่งที่รถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ ถ่ายเป็น โอ้โหแสง ถ่ายเป็นเซตออกกำลังกายยามเช้านะคะ โอ้ยอากาศดีมากเลย เนี่ยคุณแม่ ข้างหลังมีที่ให้ถ่าย ข้างหลังแดดออกดีไหม แดดดี อากาศดีมาก เงียบมาก อากาศดีมาก ที่สุด เงียบมากเลยเนาะ
ข้างหลังก็มีเดินไป
ตอนนี้เกือบ8โมงแล้วนะ 7:56 นาทีนะคะ กะว่าจะลงมาถ่ายตั้งแต่ช่วงแบบ 6:30 7โมงตรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นน่ะแดดยังไม่มีเลย นี่แดดเพิ่งออกนะคะ เนี่ยแดดเริ่มไล่มาละ แดดเริ่มไล่มา แต่ถ้าเป็นที่อุบลน่ะ พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอ่ะ โอ้โห 6:30 7โมงก็คือเปรี้ยงแล้วจ้า วิวดีมากเลยทุกคน อุ้ยนี่ไงพ่ออยู่นี่ ออกกำลังกายหน้าเต็ม
ลุกต่อไปนะคะลุกไปกินข้าวเช้านะจ๊ะ <laughs> ก่อนที่จะกินข้าวเราก็ต้องถ่ายรูปก่อนไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพุงเรามันจะออกไปกว่านี้นะคะนี่ เขินไม่ค่อยได้ใส่แบบกระโปรงทรงเอเท่าไหร่ ถ่ายรูปก่อนไปกินข้าวได้ไหม หวีคือสีแบบโดดมากจ้า
เข้าอยู่นะสีมัน
ตรงประตู
ใช่
ไปกินอาหารเช้าก่อนนะคะ พ่อกับแม่ไปแล้วหนึ่งยก ไปแล้วหนึ่งยกอาหารเช้าที่นี่ก็คือเขาก็จะมีเมนูมาให้เราแล้วก็คือเหมือนสั่งได้แบบเรื่อยๆนะคะไม่ได้ไปตักเองแต่ว่าจะเป็นการแบบสั่งเอานะคะมีแซนด์วิชมีไข่ดาวคาโบนาร่าแพนเค้กสั่งไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็เลยต้องรีบรีบไปถ่ายรูปก่อนไงเพราะว่าเดี๋ยวพุงออกแต่ก็ยังเหลือชุดที่มันโชว์พุงอีกเขมวพุงเอาก็ได้ มา ครัวซองครับ ข้าวต้มครับ
น้ำเปล่ารสดี
รสชาติดีเหรอ
นอนกลนที่แม่แม่ก็โกนอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
เออแม่นี้เสือกับจระเข้อะ
น่ะน้องนุกก็กล
แม่ก็โกนเหมือนกัน
เหรอ ลูกก็ได้ยินแม่บ่ ตอนแม่เผลอหลับลูกก็ตื่น
ได้ยินอยู่นิดนึง
แม่จะเป็นฟิลเป่า
เร็วยาย
เออแปลกเนาะทำไมเป่า
สปาเกตตี้จ้า เยอะมาก จะกินหมดไหม เบื้องหลังการถ่ายรูปนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นหนูถ่ายสวยอยากถ่ายด้วยก็เลยจะไปถ่ายตรงริมระเบียงตรงนี้นี่ก็จะไปยืน act ถ่าย action ถ่ายมันต้องเป็นชุดเดรสแบบยาวๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีชุดเดรสอยู่ ทำไมเหนื่อยวะ <laughs> อีก 2-3 วันนี้ก็คือจะมีงานวิ่ง21 กิโลเนี่ยทำไมแค่นี้เหนื่อยวะ ทุกคนแล้วที่จะบอกว่าที่ชอบโคมไฟในห้องพักมากเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันแบบ ยังไง มันสวยมาก เนี่ยคือเมื่อวานน่ะแม่เห็นโคมไฟตัวเนี้ยที่อยู่ในห้องพักก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญแบบที่ก็เห็น อันนี้นะคะรีโมทเป็นรีโมทเอ๊ะรีโมทอะไรวะก็เลยแบบโยนให้นุ <laughs> โยนให้นุไปกดนุก็กดเลขอะไร เลขหนึ่งกันใช่ไหมเลขหนึ่ง เนี่ย โคมไฟกลายเป็นพัดลมเว้ย แล้วแบบเรามหัศจรรย์กันมากแบบเฮ้ยเอาไม่รู้ว่าเป็นพัดลมอะตอนแรกอะเพราะว่าคือ ใบพัดอะมันหลบอยู่ข้างในอะอยากได้มากอยากได้เอาไปไว้ที่บ้านเนี่ยแบบนี้ซื้อที่ไหนดีก็คือนางก็คือเป็นพัดลมก็คือเลือกกดเลขได้เลยนะคะเบอร์2อันนี้คือปิดดูนะปิดแล้วนางจะเวิร์บเข้าไปอะ รีวิว โคมไฟก็มาและจ้าเห็นไหมพอปิดแล้วนางก็ปุ๊บเข้าไปอ่ะ นางดีมากเลยสวยมากอยากได้ซื้อที่ไหน ชุดนี้นะ ตั้งแต่ซื้อมานะยังไม่ได้ใส่เลยยังหาโอกาสใส่ไม่ได้เลยแล้วคือใส่ไม่เป็น <laughs> เพราะว่ามันต้องพันเองปะแล้วเราก็ไปพัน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 ปะพันพันพันอะไรอย่างนี้ปะแล้วเราก็มัดอย่างนี้ปะเดี๋ยวลองดู ก็คืออย่างนี้ปะ นมก็ไม่มี น่าจะอย่างนี้นะใช่ปะ นี่แหละถ่ายรูปตรงนี้ระเบียงตรงนี้มันสวย รูปต่อไปนะคะอันนี้ก็คือไม่ได้จะไปตีกอล์ฟแต่อยากได้ <laughs> คือที่อยากรัดผมหางมาเว้ยแต่พอรัดแล้วมันก็ธรรมดาก็เลยเอาหมวกตัวที่ใส่เมื่อวานมาใส่นะพุงออกไป ลายหน้าท้อง ยังได้อยู่ยังได้อยู่กับใส่กับรองเท้าบูทสีขาวนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายแบบเหมือนปิกนิกนะ แต่ดูก่อนถ้าเผื่อว่าหมวกมันถ้ามันได้อยู่ปะเสื้อสั้นมากทุกคน <laughs> เสื้อตัวนี้เพิ่งซื้อมาจากชีอินนะคะเพิ่งใส่ครั้งแรกเลยมีรูปหัวใจตรงนี้ด้วย จุกกุกกางเกงตัวนี้ก็ซื้อมานานละสั้นมาก ไม่ใส่ออกไปไหนหรอกใส่ถ่ายรูปนี่แหละปกติ ตัวนี้เนี่ยเป็นเซตตัวใหม่จากซูเปอร์มัมนะคะเป็นเซตเครื่องสำอางแล้วตี้ก็เลยแบบเตรียมมาถ่ายด้วยน่ารักมากเซตนี้ ก็เลยแบบตั้งใจจะถ่ายปิกนิกเอายังไงดีเอาตรงนี้ได้ไหม
ได้
ได้ไหม ก็คือหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหม
หันหน้าไปทางนู้น
หันหน้าไปทางนู้น
เฮ้ยพี่ด้านหันหน้ามาทางนี้แต่ว่ากล้องถ่ายไปทางนู้น
เนี่ยน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน นี่เซต blush on
อืม
อันนี้ก็คืออายแชโดว์มาก
สภาพ
สภาพแบบนะคะ
สภาพ
นี่ น่ารักมากเครื่องสำอางจากซูเปอร์มัมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คนสวอต <laughs> ว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดใหม่อีกนะคะ ทำเวลา ลุคต่อไปนะคะลุคนี้เป็นชุดสีขาวฟูฟ่องมากๆเลยนะจ๊ะเปลี่ยนกันแบบรวดเร็วก็เลยว่าจะไปถ่ายตรงบันไดนะคะ ชุดมันฟูมากก็เลยต้องรัดผมนะคะไม่งั้นแล้วเนี้ยผมเดี๋ยวมันจะไปแย่งซีนนะคะ อันนี้เป็นชุดที่ร้านใน IG ส่งมาให้นะเดี๋ยวตีจะขึ้น IG ให้นะคะคือชุดแบบไม่เหมือนใครมากๆแล้วก็มีความแบบเป็นเจ้าหญิงมากเลย ลุคต่อไปนะจ๊ะยังไม่จบค่ะชอบมีความแบบสีม่วงแขนฟรุ้งฟริ้งนะคะแล้วก็ใส่กับสีดำนะคะม่วงดำม่วงดำจ้าแต่ว่าลุคนี้เนี่ยขี้เกียจลงไปถ่ายข้างล่างนะคะ ก็เลยถ่ายในห้องน้ำนี่แหละเพราะว่ามันก็สีขาวๆคลีนๆดีนะคะก็น่าจะเข้ากันดี หัวแบบยุ่งๆนิดนึง ลุคนี้นะคะสุดท้ายจ้ะเพราะว่าจะกลับบ้านก็เลยใส่สบายๆกับลุคนี้นะคะกางเกงสบายๆ นะจ๊ะเดี๋ยวไปใส่ รองเท้าบูทสีขาวนะแล้วก็เสื้อแขนยาวมีความแบบดีเทลนะจ๊ะแล้วก็หมวก ตัวนี้ซื้อมานานมากละไม่ได้ใส่สักทีซื้อที่โลตัสได้นี่ ได้นะนางได้นะ นางได้ ตอนนี้ออกมาจากที่พักแล้วนะคะ เช็คเอาท์ออกมาแล้วแล้วก็มาที่เป็นสวนฮอกไกโดนะคะฮอกไกโด Flower Park นี่จ้าก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบมันจะมีไร่สตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีดอกไม้แบบเยอะมากมองเข้ามาเยอะมากข้างในแต่ว่าต้องเสียค่าเข้านะผู้ใหญ่คนละ50 บาทนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยไม่เกิน12 ปีจะอยู่ที่20 บาทนะคะต่ำกว่า5 ปีกันนะเข้าฟรีแต่ว่าตอนนี้มันร้อนมากตอนนี้คือตอนเที่ยงนะคะ แต่มาถึงแล้วก็จะไปถ่ายรูป
จะเก็บเองในสวนก็ได้เก็บแล้วก็มาชั่งขีดละ60
ว้าว
บาทอะ
อืม
อุ้ยมัน น่ารักจัง
อร่อยไหม
เก็บไหมจะเก็บไหม
ลูกแดงๆหวานมากเลยนะคะ
สตรอเบอรี่ให้ชิมด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเก็บได้
ใช่เก็บขีดสองขีดก็เอามาชั่ง
เราก็ต้องเอาโลนึงอ่ะ
เก็บนิดหน่อยเอามาชั่งเอาค่ะ
ขีดละ 60
อันนี้ชิมนะคะ
อืมอร่อย
อะไรลง
กินอันนี้ก็กินได้เลยเหรอเขียว
ล้างแล้วค่ะ
ไม่ได้เอาออกอ่ะ
ออก
เอาออกเลย
เอาออกใบหนึ่ง
<laughs>
ห้าใบเข้าปาก
เอออร่อยว่ะ ไม่เปรี้ยวเลย
อร่อย
แม่เก็บเป็นไหม
ไปถ่ายรูปก่อนไหมล่ะค่อยมาเก็บ
แม่เก็บเป็นไหม
ก็
ถ่ายรูปก่อนหรือค่อยมาเก็บก็ได้
ลูกไหนแดงๆก็เก็บ
ใช่ค่ะลูกแดง
<laughs> ไป
เฮ้ยสีแดงก็สวย
นี่เขาเรียกดอกอะไร
flower
เขาเรียกดอก flower
ไม่ใช่ flower ก็คือดอกไม้
มีผึ้งด้วย เนี่ยมันม่วงเต็มไปหมดเลย
มันม่วงเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายใกล้ๆ
มันม่วง <laughs> มันสีม่วงเต็มไปหมดเลยดอกอะไรวะลืมถามเขา
ถ่ายใกล้ๆ
เออสวยเนาะ สวัสดีวัน อุ้ยสีม่วงอ่ะ I love สีม่วงถ้าเอาได้ชุดสีม่วงที่เราถ่ายเมื่อกี้มา
มีหลายสีเลย
นอนจ้า เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละเขาเรียก
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละเฮ้ยอะไร
อะไร อะไร อะไร
ไม่รู้
ตกใจด้วยนี่แบบดีดไปมากเลย
ถ่ายก่อนเริ่มตรงสีแดง มีแดงแดงแล้วก็มีม่วงม่วงแดง แล้วก็มีแดงอ่อน <laughs> เฮ้ยสีมันแบบ ดูมันไล่สีเลยนะนี่
เนาะ
สวยอ่ะมันคือดอกอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันสีมันแบบสวยขนาด
หนึ่งสองสาม เข้ากันเข้ากัน
เฮ้ยไหล
<laughs> เฮ้ยนี่สวยดีเอาโทรศัพท์พี่มาหน่อย
I came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, 'cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy.
นี่คือไร่สตรอเบอรี่ แล้วเป็นสตรอเบอรี่แบบน่ารักจุ๋มจิ๋มมากทุกคนเมื่อกี้นาตี้ได้ชิมแล้วก็คือแบบอร่อยมันหวานฉ่ำคุณแม่กำลังเก็บอยู่นะคะ นะ อ๋อก็คือใช้กรรไกร
อ่ะชอบตัด
อุ้ย อุ้ย เก็บไม่เป็นไงประเด็น
เอากระตะกร้ารอง
นี่ใช่ไหม จึ๊บ ตอนแรกว่าจะมาเก็บแค่นิดเดียวแต่พอเราเห็นอุ้ยอันนั้นก็แดงอันนั้นก็สวย สรุปก็คือยังไม่กลับสักทีเลย
นี่แหละต้นนี้แหละแหวกดูนั่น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 เห็นไหม
ว้าว
เดี๋ยว
เราเจอแจ็คพอต อุ
อุ้ย
้ย
เอากินโชว์ว้ายดูสิ
ไม่กล้ากินมันสวยอ่ะ
กิน เออ
มันต้องแหวกใช่ไหม ข้างในมันคนไม่เห็นน่ะ
หนูเคี้ยวตลอด หนูเคี้ยวตลอด มัน
มันอร่อยมาก
ใครเก็บได้ลูกใหญ่สุด
ใช่ไหมเออมัน
เออเดี๋ยวมาแข่งกัน
แข่งกัน
ประเด็นคือนุเห็นแล้วไงนุก็เลยเออนุชนะ
โอ้
เออเดี๋ยวหนูดูเดี๋ยวหนูดูของพี่นัท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูดูของพี่นัท
ไหนแข่งกัน แข่งกัน อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟันเหรอหรือว่าอะไรนี่ ถ้าเป็นสีขาวอยู่
ว่าจะไปแป๊บเดียว นานอยู่นะเมื่อกี้
มาออนซอนสตรอเบอรี่
ไม่ซื้ออะไรอีก เดี๋ยวพ่อจอดก่อนจอด พี่คะ คือชอบเขาลูกนี้อะค่ะขายเท่าไหร่อะคะ
ฮะ <laughs> ซื้อเขาเหรอ
ชอบ1,800 ล้านเอาปะ
โอ้ย
เอาปะเอาเนาะ
เออชอบก็
เอา
เอาลูกนี้ค่ะพี่เขาลูกนี้พอดีอยากได้เอาไว้ปลูกบ้านนะคะ
เอา
เงินไปที่ธนาคารไม่ต้องไปธนาคารค่ะเงินสดอยู่หลังรถค่ะเดี๋ยวพี่รบกวนขนเงินไปได้เลยนะคะโอเค เอาอันนี้เนาะแม่เนาะ
เออเออเอาแล้วแต่ชอบ
โอเค ค่ะเอาลูกนี้ละค่ะเอาลูกหนึ่งค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ได้ละ ไปกลับบ้าน ชอบ